มณฑลทหารบกที่ 37 จัดกำลังพลจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ ร่วมกับเจ้าหน้าที่สถานีพัฒนาการเกษตรพื้นที่สูงตามพระราชดำริบ้านทานทอง และเจ้าหน้าที่สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 15 กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเชียงราย ดำเนินกิจกรรมสร้างฝายชะลอน้ำแบบดินณสถานีพัฒนาการเกษตรพื้นที่สูงตามพระราชดำริบ้านทานทองอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย เพื่อเป็นการอนุรักษ์ดินและน้ำช่วยชะลอการไหลของน้ำลดการกัดเซาะของดินเพิ่มความชุ่มชื่นในพื้นที่และบริหารจัดการน้ำจากธรรมชาติให้เกิดประโยชน์สูงสุดถือเป็นส่วนหนึ่งของโครงการอนุรักษ์ดินและน้ำตามแนวพระราชดำริช่วยลดผลกระทบจากน้ำท่วมในพื้นที่ นอกจากนี้การจัดกิจกรรมดังกล่าวยังถือเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี 3 มิถุนายน 2568 อีกด้วย